สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการทำภารกิจ Objective eFootball Festival รอบที่ สี่ นั่นเองนะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเหลือเวลาทำ ภารกิจ ล่า Epic เพียง หก วันแล้วนั่นเองครับถ้าใครยังไม่ทำภารกิจรีบมาทำภารกิจให้ครบยี่สิบ ภารกิจย่อยนั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะแนะนำ ภารกิจตรงนี้แล้วก็จะแนะนำด้วยว่า ถ้าหาก เราเปิด ไอ ดี ใหม่เราทำยังไงถึงจะได้ Epic เร็วเพียงแค่เล่นแค่ สอง แมตช์นั่นเองนะครับซึ่งผู้เล่นมือใหม่ก็อาจจะสร้าง ไอ ดี มาใหม่นั่นเองครับอาจจะไม่รู้นะครับว่าวิธีง่ายแบบนี้ที่เล็กน้อยแบบนี้ เล่นแค่ สอง แมตช์ได้ Epic ทันทีนั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละภารกิจนะครับว่า มันต้องทำยังไงนั่นเองครับถ้านะครับถ้าเรายังไม่ทำภารกิจเลยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือมันจะมีทั้งเอานักเตะลีกเอิงลีกอ่า ฝรั่งเศสนั่นเองครับก็คือลีกแล้วก็ลีกอิตาลีนะครับแล้วก็ลีกสเปนมายิงให้ครบห้าประตูก็จะจบภารกิจนั่นเองครับและล่าสุดก็คือเราต้องเอาตรงนี้นะครับนี่ ต้องเอานักเตะที่ เล่นในลีกอังกฤษนะครับไปยิงให้ครบห้าประตูเราก็จะจบภารกิจก็จะได้มาสามภารกิจย่อยแล้วนั่นเองนะครับนี่หมวดตรงนี้นะครับก็คือ score using player from English League Tour Event ตรงนี้ก็คือเอานักเตะที่เล่น ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือลีกอังกฤษนั่นเองครับไปยิงใน โหมด Starter นั่นเองครับแค่ห้าประตูก็จบภารกิจแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวจะพาไปดูนั่นเองนะครับเดี๋ยวแนะนำมือใหม่ไปด้วยกดไปที่แมตช์นะครับ เราต้องไปเล่นโหมดนี้นั่นเองครับแล้วก็ไปที่อีเวนต์ตรงนี้นะครับ ก็ไปแล้วก็มาตรงนี้นะครับก็คือ Tour Event Starter ตัวนี้นะครับรูปแมนยูรูปสโมสรแมนยูนั่นเองนะครับ โอเควิธีการง่ายๆก็คือไปตั้ง match เอ่อ match setting ครับนี่ครับ match setting นะครับแล้วก็ไปที่ match level นั่นเองครับแล้วก็ให้ไปเลือกที่ บอท beginner คือบอทหนึ่งดาวนั่นเองครับคือบอทอ่อนที่สุดนั่นเองครับเราจะยิงง่ายๆเลยนั่นเองครับโอเคแล้วก็ player control ตรงนี้ เราต้องบังคับเองนั่นเองครับเราต้องเล่นเองมันถึงจะนับประตูให้นั่นเองครับ ถ้าเราเลือก เอ ไอ control อันนี้ก็คือให้ เอ ไอ เล่นเองนั่นเองครับมันจะไม่นับประตูให้นั่นเองครับเราต้องเล่นเองนะครับก็คือตั้งไปที่ user control นั่นเองนะครับโอเคง่ายๆเลย จบแล้วภารกิจก็คือเอา นักเตะที่เล่นในลีกอังกฤษ ยิงให้ครบ ห้า ประตูก็จบภารกิจแล้วนั่นเองนะครับสำหรับภารกิจใหม่ตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคไปดูภารกิจที่สองนะครับนี่ ข้างล่างตรงนี้นะครับตรงกลางตรงนี้นะครับ Score Goal in Challenge Event Match Dream Team ตัวนี้ตัวนี้ก็คือ ก็คือเราต้องไปเล่นในโหมด Challenge Event นั่นเองครับนี่ถ้าใครสมมติว่าถ้าใครทำภารกิจเสร็จทุกอย่างแล้วมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ตรงนี้แต่ถ้ายังทำภารกิจไม่เสร็จนั่นเองนะครับมันจะไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนั่นเองครับอันนี้ง่ายๆเลยในโหมดนี้ง่ายๆเลยก็คือยิงครบ สิบสอง ประตูก็จะจบภารกิจ พวกนี้เลยนั่นเองนะครับนี่นะครับแค่ สิบสอง ประตูไปยิงบอทโง่ๆในบอท Legend นี่แหละครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าบอท Legend ตรงไหนนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ไปดูนะครับ อันนี้แนะนำมือใหม่ไปด้วยนะเออเข้าใจตรงกันนะครับไปที่ map นะครับ แล้วก็ไปที่อีเวนต์ตรงนี้นะครับเข้าไป ผมแนะนำให้มาเล่นโหมดนี้เลยครับ นี่ที่จริงเราต้องเล่นเล่นโหมดอ่า Challenge Event Legend ก็ได้นะครับหรือจะ Challenge Event English League ก็ได้นั่นเองครับแต่แนะนำให้มาเล่นตรงนี้ครับนี่ โหมดศูนย์หนึ่งตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือบอทประมาณ สามสี่ ดาวนี่แหละครับก็คือ บอทยังไม่เก่งเท่าไหร่นั่นเองครับก็คือยิงให้ครบ สิบสอง ประตูไปเลยเราก็จะจบภารกิจได้ภารกิจย่อยมาเยอะแยะเลยนั่นเองครับประมาณ อ่าสิบสอง ภารกิจนั่นเองครับหรือประมาณ หก ภารกิจนี่แหละครับจำไม่ได้เออ โอเคนะครับ ง่ายๆเลยครับ เอามาเล่นโหมดนี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็จะจบภารกิจยิงให้ครบ สิบสอง ประตูในโหมด Challenge Event นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ Epic ฟรีนะเล่นสองโหมดนี้ก็คือได้ Epic ฟรีแล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยทำภารกิจเลยเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคนะครับในโหมดต่อไป นี่ eFootball League Goal Pair ตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับถ้าใครทำภารกิจเสร็จแล้วมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับโหมดนี้ถ้าอยากทำภารกิจเสร็จให้ครบก็คือยิงให้ครบ ยี่สิบสี่ ประตูในโหมด rank นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับมี skill training program ฟรีด้วยนั่นเองนะครับถ้ายิงครบ ยี่สิบสี่ ประตูนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเล่นโหมดไหนเผื่อบางคนไม่รู้นั่นเองครับกดไปที่ map นะครับ นะครับมาเล่นโหมดนี้ครับนี่ตามลูกศรชี้เลยนะครับก็คือ eFootball League ตัวนี้นะครับรูปเมสซี่เนม่า เทนคุโบ แล้วก็บูโน่ตัวนี้นะครับก็คือโหมด rank นั่นเองครับยิงให้ครบ ยี่สิบสี่ ประตูก็จบภารกิจแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู แนะนำแนวทางนะครับแนะนำแนวทางก็คือ ทำยังไงให้เล่นแค่สองแมตช์ได้ Epic ฟรีหรือเล่นให้ครบ ยี่สิบ ภารกิจแบบง่ายๆนั่นเองนะครับอันนี้เผื่อใครยังไม่เคยทำภารกิจเลยนะเออโอเคนะครับอันนี้ถ้าเผื่อใครที่ยังไม่มีอ่า ผู้เล่นด้วยนั่นเองครับส่วนใครที่มีผู้เล่นจัดแบบนี้ก็ได้นั่นเองครับเทคนิคง่ายเลย สัปดาห์นี้ก็คือเป็นสัปดาห์ที่เป็นของ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับเราเอาแนะนำเลยครับเราเอาแค่เนี่ยสามกองหน้าครับมาลงครับตรงนี้ครับ อย่างเช่นภารกิจเราจะไปเล่น ภารกิจอังกฤษลีกใช่ไหมครับเออเราก็มาเล่นตรงนี้ครับเอานักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษตรงนี้มาก่อนนั่นเองครับแล้วไปเอาตัวนี้ครับ มันมีลีกสเปนลีกอิตาลีแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองครับอ่าต่อไป เราจะเอาลีกเอิงฝรั่งเศสลงมาด้วยนั่นเองครับเล่นในแมตช์เดียวนะไปที่ยุโรปนะแล้วก็ไปที่นี่ครับลีกเอิงฝรั่งเศส มันก็จะขึ้นนักเตะลีกเอิงฝรั่งเศสให้เรานะครับนี่เราก็เอาเมสซี่ นี้ลงมานะครับนี่ครับ เอไอ้นี่ลงมาก็ได้ครับหรือจะเอากองหน้าลงมาก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหมนี่คนนี้ก็ได้ครับนี่ ก็คือเอานักเตะลีกละสามคน ลงมานั่นเองครับก็คือถ้าสมมติว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษยิงครบแล้วห้าประตูเราก็เปลี่ยนครับนี่ครับเปลี่ยนแบบนี้ก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับจบครับแล้วก็เอาลีกเอิงฝรั่งเศสไปยิงครับต่อไปก็คือ ไปเอาลีกอ่าตัวนี้ครับ ไปเอาลีกสเปนครับมาครับอันนี้คือลีกสเปนนั่นเองครับเผื่อใครยังไม่รู้นะเข้าไปแล้วก็กดดันไป โอเคนะครับนี่เอาลงมาก็ได้นั่นเองครับเอามาเป็นแบ็คก็ได้ครับเผื่อเราไปเปลี่ยน อันนี้ครับโอ้ซ้ำซ้ำซ้ำ อ่าเอาคนนี้ก็ได้ครับ เอามาฝั่งละสามก็ได้ครับ โอเคนะครับเบนเซม่าลงมาครับเมื่อลีกเอิงเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนครับนี่หยุดบอทครับบอทมันหยุดตรงไอ้ตอนไหนก็ได้นั่นเองนะครับนี่ครับ ก็ยิงไปให้ครบห้าประตูก็เสร็จก็เปลี่ยนไป สุดท้ายก็เป็นลีกอิตาลีนะครับนี่ลีกอิตาลีนะครับ กดเข้าไปครับ หาไป ตรงนี้นะครับลีกอิตาลีโอเคนะครับกดดันไป นี่ครับ เอาลงมาครับลีเอาลงมาครับนี่มาเป็นแบ็กก่อนก็ได้ครับ อันนี้ลงมาก็ได้ครับนี่เป็นผู้รักษาประตูก่อนก็ได้นั่นเองครับแล้วเราก็เปลี่ยนครับ นี่แล้วก็เปลี่ยนครับ รับรองว่าแค่ แค่หนึ่งแมตช์เราก็จะจบภารกิจแบบนี้แล้วนั่นเองครับโดยที่เราไปเล่นในโหมด starter นั่นเองครับโหมดที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะต่อไปนะครับก็คือ ในโหมดนี้นั่นเองครับ นี่โหมดนี้ แนะนำอีกทีก็คือไปเล่นใน เนี่ย Legend ตรงนี้นะครับนี่ Legend ตรงนี้นะครับนี่ครับ เมื่อกี้ เราเอาลีกเอิงลีกอ่าสเปนลีก อังกฤษแล้วก็ลีกอิตาลีไปยิงเราจะได้สิบสองภารกิจย่อยแล้วนั่นเองครับเรามาทำตรงนี้ครับ ยิงแค่ไม่กี่ประตูนั่นเองครับ หรือจะยิงครบสิบสองก็ได้นั่นเองหรือจะยิงแค่เก้าประตูหรือ แนะนำให้ยิงสิบสองประตูเลยนั่นเองครับอันนี้มันเป็นบอท อ่อนๆนั่นอ่านั่นเองนั่นเองนะครับก็คือให้มันจบภารกิจไปเลยนั่นเองครับเล่นแค่สองแมตช์เราก็ได้ Epic ฟรีแล้วนั่นเองครับอีกวิธีหนึ่งถ้าใครที่ มี นักเตะจำกัดนะครับ แนะนำให้ไปซื้อนักเตะไก่มาเล่นนั่นเองครับ ก็คือกดเข้าไปที่ Contact นะครับ เดี๋ยวจะพาไปหาด้วยนะ ไปที่ Standard Player List ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดไปที่ Filter ครับ แล้วก็กดไปที่ League นะครับ แล้วก็ยุโรปนะครับ เดี๋ยวจะพาแนะนำ ลีกอังกฤษก่อนนั่นเองนะครับ นี่ครับกดไปที่ลีกอังกฤษนะครับ แล้วก็กดดันไป แล้วกดดันไป มันก็มันก็จะขึ้นนักเตะลีกอังกฤษให้เรานั่นเองนะครับ บางคนถามว่า ทำไงให้นักเตะที่ราคาถูกขึ้นมาข้างบนนั่นเองครับกดไปที่ซอสครับ นี่ครับ ให้ลูกศรมันชี้ข้างบนนะครับ ถ้าลูกศรชี้ข้างล่าง แล้วก็เรากดพลิกตรงนี้ไป นักเตะที่มีราคาสูงมันจะขึ้นมาข้างบนเห็นไหมครับเดอะบอยที่ มีราคาสูงที่สุดนั่นเองนะครับ ถ้าอยากได้นักเตะที่มี ราคา ไม่แพงขึ้นข้างบนก็กด ลูกศรชี้ข้างบนตรงนี้แล้วกดพลิกตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับ แนะนำเลยซื้อนักเตะไก่ สามพัน จี พี ตรงนี้ ลีกละสามตัวนั่นเองครับนี่ครับลีกละสามตัวแนะนำเป็นกองหน้าหรือกองกลางก็แล้วก็แล้วแต่พวกเรานั่นเองครับเห็นไหมครับ อันนี้คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ต่อไป ถ้าเป็น ลีกเอิงฝรั่งเศสนะก็อันนี้นะครับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนี่เอาลีกนี้นะครับไปยิงนั่นเองครับนี่กดดันไป อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะนี่ครับก็ซื้อพวกนี้ไป อย่างละสามตัวครับ ลีกละสามตัวนั่นเองครับนี่ครับซื้อพวกนี้ไป ต่อไปลีกสเปนนะครับ ลีกสเปนนะครับนี่ครับอันนี้คือลีกสเปนครับ Spanish League ตรงนี้นะครับเข้าไป นี่ครับ เอานักเตะพวกนี้ซื้อไปนี่สประตูไปยิงก็ได้ครับบอลอ่อนๆครับเนี่ยโอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือลีก อ่าอิตาลีนั่นเองนะครับ นี่อันนี้คือลีกอิตาลีนะครับเอานักเตะพวกนี้ไปนั่นเองครับนักเตะไก่ ได้ Epic ฟรีมาสองตัวเลยนั่นเองนะครับง่ายๆเลยซื้อพวกนี้ไป จบๆเลยนั่นเองครับเล่นแค่สองแมตช์ ครบยี่สิบภารกิจย่อยก็ได้ Epic ฟรีมาแล้วนั่นเองครับถ้าใครยัง ไม่ทำภารกิจเสร็จก็รีบมาทำเลยนั่นเองครับภารกิจตรงนี้เหลือเวลาอยู่หกวันนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องไปดูบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ